สวัสดีครับ ผม k bank proshop วันนี้ก็อยู่กับ Honda Jazz GK สองพันยี่สิบ นะครับ รุ่น RS นี่ก็จะเป็นจอเดิมที่มาจากโรงงานนะครับ ได้เปลี่ยนวิทยุนะครับ เป็นจอ Android ตรงรุ่น ตัวนี้ก็จะมีความกว้างนะครับ ขนาด สิบ นิ้วนะฮะ แล้วก็ Ram สอง Rom สามสิบสอง นะครับ มัลติฟังก์ชันใช้งานได้ปกตินะครับ ที่แถมมาจากโรงงานนะฮะ แล้วก็ในส่วนของกล้องมองหลังก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ นี่นะครับ การติดตั้งก็รูปแบบ Plug and Play ไม่มีการตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นนะฮะ วันข้างหน้านะครับ ลูกค้าอยากคือระบบก็สามารถถอดวิทยุ ตัวที่ติดตั้งเข้าไปใหม่ออกแล้วตัวเก่าใส่ได้เลยนะครับ ไม่มีผลกระทบใดๆนะครับ ไม่ได้ดัดแปลงนะครับ การทัชสกรีนก็ลื่นไหลนะครับ เดี๋ยวขยายเต็มจอนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองลากให้ดูนะครับ อันนี้จะขึ้นอยู่กับความแรงของเน็ตของลูกค้านะครับ ว่าเป็นโปรโมชั่นตัวไหนนะครับ โอเค หากลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามทางเราเข้ามาได้นะครับ วันนี้ตัวผมเองต้องขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ